สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้ามาฮอดวัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาแล้วเนาะ เพื่อจุดประสงค์อันมานมัสการกราบไหว้บูชาเนาะ พระอันวัดบ้านไร่ก็คือวัดอันก็คือหลวงพ่อคูณเนาะ ปริสุทโธเนาะ อันนี้ข้าพเจ้าก็สิเริ่มขออ่านประวัติของเพิ่นเนาะ ประวัติของเพิ่นเด้อ นี้ ประวัติพระเทพวิทยาคมคุณปริสุทโธเนาะ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11 และอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาเนาะ หลวงพ่อคูณปริสุทโธเนาะ เป็นบุตรชายของพ่อบุญ สัจพล รัง แม่ขาว ศิลปชัย เกิดที่บ้านไร่ หมู่ที่ 6 ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันพฤหัสที่ 4 ตุลาคม 2466 แฮม 10 ค่ำเดือน 10 ปีกุน มีพี่น้องตามระดับดังนี้ หนึ่ง พ่อศรีเลือบ ศิลปชัย ต่างบิดา สอง พ่อคลื้ม สัตพล รัง ต่างมารดา สาม หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ สี่ แม่คำมั่น บงกาลยรัตน์ บิดามารดาเดียวกับหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธเนาะ ห้า แม่ทองหล่อ แก้วสถิตเนาะ สุนทร บิดามารดาเดียวกับหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธเนาะ หก แม่สมควร พิทกุล ต่างมารดา เจ็ด พ่อซ้อน สัจพรัง ต่างมารดา สาตะเนาะ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธเกิดในตระกูลชาวนายากจน อายุได้ 11 ปี แม่ขาวได้เสียชีวิต พ่อบุญได้นำไปฝากเป็นศิษย์วัดบ้านไร่ โดยมีพระอาจารย์เสื่อม วิโส เป็นเจ้าสำนักสงฆ์ การศึกษาขณะเป็นศิษย์วัดพระอาจารย์เสื่อม วิรโส พระอาจารย์สาย อันเนาะกิติ วัฒโธมัญโญเนาะและพระอาจารย์ลี อากุคโยโส เป็นครูสอนภาษาไทยและภาษาขอม เยาว์วัยอายุ 16 ปีได้ออกจากวัดไปอยู่ในความอุปการะของ น้าสายซื่อโหม น้าสะใภ้ ซื่อน้อยศิลปไสยจากนั้นไปอยู่ในความ อุปการะของน้าสาวซื่อทองมี เนาะ น้าเขยซื่อเขียว พาขุนโทษ เนาะ และน้าซ้ายซื่อพรมน้าสะใภ้ซื่อรอดศิลปชัยตามระดับ อุปสมบท เมื่ออายุครบ 21 ปีได้อุปสมบทณพันศรีวัด ถนนหักใหญ่ตำบล กุดพิมานอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2497 เนาะครับเป็น97กับ87เนาะเวลา 10 โมงโดยพระครู วิจารติกิจเจ้าคณะอำเภอด่านขุนทด เป็นพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์ ศรีวัดบ้านจันทร์เป็นพระกรรม วาจาจารย์และพระอาจารย์สุขวโศกรัก เป็นพระอนุสานาจารย์ฝากตัวเป็น สัตวิหาร สัทธิวิหาร ริกของหลวงพ่อแดงสิมปุตโต วัดหนองโพ ตำบลสำนัก ตะคร้อ อำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาและหลวงพ่อคง พุทโธ วัด ถนนหักใหญ่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา การศึกษาคณะเป็น สม เณรเนาะ สอบได้นักธรรมสั้นตรีที่สำนักเรียน วัดถนนหักใหญ่ ถืออุดง วัดเมื่อได้ศึกษา พระธรรมวินัยด้านปริติวัดและ ปริเทพเป็นอย่างดีแล้วได้ออกเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าจากวัดบ้านไร่สู่พระธาตุพนมจังหวัดนครพนมเข้าสู่ประเทศลาวเด้อ เส้นภูเขาควาย หลวงพระบางทุ่งไหหิน ลี้ผีที่สีทันดรและเข้าสู่ประเทศกัมพูชา โดยยึดประวัติ อันเป็นสัจธรรมอย่างเคร่งครัด4ข้อดังนี้ 1. จะไม่นั่งรถโดยสารโดยเด็ดขาด 2. จะไม่รับเงิน และสิ่งของอื่นๆอันเป็น ภาระ เนาะจากญาติโยมที่นำมาถวายโดยเด็ดขาด 3. หากมีความประสงค์ จะกลับวัดอันเป็นถิ่น มาติภูมิ จะไม่นั่งรถโดยสารกลับโดยเด็ดขาด 4. หากมรณภาพณที่ใดก็ขออุทิศ ศีลสังขารให้เป็นอาหารของหมู่สัตว์ต่างๆณที่นั่น ข้าพเจ้าได้อ่านประวัติของ เนาะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนาะซึ่งเพิ่นได้มรณภาพไปแล้วนั้นได้ หลาย ปีสมควรเนาะถ้าว่าข้าพเจ้า อ่านอันใดที่ว่าผิดบ่ถูกต้องขอโทษขออภัยนำท่านผู้ชมก็คือท่านผู้ฮู้เนาะ เป็นภาษาไทยข้าพเจ้าอ่านเป็นลาวเนาะมันก็บางอย่างภาษาไทยข้าพเจ้าก็บ่แข็งแรงในการ อ่านเนาะนั่นล่ะขอโทษขออภัยมาณที่นี้เอาต่อไปข้าพเจ้าก็สิ พา ท่านเข้าไปท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่ง เนาะเบิ่งทางในของ เนาะบริเวณวัดบ้านไร่เฮานี่แหละเนาะนี่ นะ เนาะ นี้ เดี๋ยวก็ คอยไปคอยไปเด้อชมไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนาะ หลวงพ่อคูณพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณ เด้อปริสุทธโธนี่นะ นี่ มาเบิ่งอันนี้ก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่แม่นรูป เนาะพระพุทธรูปเพิ่นนี่นะ รูปหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเลยนี่นะ นี่นะ โอ้ ลืมรองเท้า อันนี้แม่น พุทธรูปเพิ่น ในทรงท่ายืนเนาะของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ถือว่าตั้ง ยืนทรงอยู่เนาะ อย่างสง่างามและมีมนต์ขลังที่สุดเนาะ หลวงพ่อคูณนี่ถือว่าเพิ่นเป็น อัน เนาะพระสงฆ์ที่ว่ามีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดช เนาะ ที่สุดมี อันพุทธศาสนิกชนเนาะ ได้เลื่อมใสที่สุดที่สุดเนาะในประเทศไทยก็คือประเทศลาวสปป.ลาวก็คือนานาชาติในโลกเนาะ อันนี้ข้าพเจ้าก็สิ คอย เนาะคอยลมว่าเบิ่งไปเนาะท่านผู้ชม นี่พิพิธภัณฑ์เพิ่นละนี่นะ บ่อีหลีเฮาก็บ่ได้มาเนาะนี่ มาแล้วก็ขอ ได้ เนาะให้ท่านผู้ชมได้ชมได้เห็นนำกัน เนาะ นี่เห็นบ่โอ้ย เพิ่นยืนอย่างสง่า งามมี มนต์ขลังที่สุดมีอิทธิเดช เนาะที่สุดเนาะถึงแม่นเพิ่นสิมรณภาพไป ได้หลายปีแล้วก็ตามเนาะถือว่า ความนิยมชมชอบความอันเนาะเพิ่นยังหลายยังหลวงหลายคือเก่าเนาะจาก อันนั้น พุทธศาสนิกชนเนาะก็คือชาว อันไทยก็คือชาวสปป.ลาวก็คือชาวโลกทั้งหลายเนาะ ที่ว่าเลื่อมใสในศาสนาพุทธก็คือ อัน หลวงพ่อคูณปริสุทโธที่เป็นหนึ่ง ใน เนาะที่ว่าเป็นหนึ่งในศาสดา เนาะที่ว่ามีคน อันเลื่อมใสที่สุดศรัทธาที่สุดเนาะ อันนี้แหละเฮาเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ เราสามารถลังทางนี้ก็ได้เลย แม่นบ่ เราก็ถือว่า ขอพรขอไสจากหลวงพ่อคูณนี่นะ เพิ่นได้ยินแล้วเพิ่นก็สิ ส่ง อันน่ะพรส่งไสมาให้ เนาะมาให้ ออกตนญาติโยมทั้งหลายที่มา อันมนสการกราบไหว้บูชา เพิ่นเนาะ อันนี้แม่นพระพุทธรูปเนาะ พระพุทธรูปเนาะ มีพระพุทธรูป หลายองค์ เนาะอันนี้แม่น อัน นี้แม่นข้าเจ้าก็ บ่ฮู้เนาะบ่มีเขียนอ่าน สิเป็น เนาะอันนี้แม่น ก็สิแม่นหลวงพ่อคูณนั่นล่ะเนาะ ดี นี่ บ่อยู่ในอันนี้เพิ่นอยู่ในท่า นั่งอันนี้ ท่านั่งของเพิ่นเลยนี่ ท่านั่งที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเลยหลวงพ่อคูณ อันนี้เป็นท่านั่งธรรมเนาะ นั่งธรรม อันนี้เป็นท่านั่งธรรมเนาะอันนี้เป็นท่าเอกลักษณ์คน นั่งเพื่อให้คำศิษย์สอน อันน่ะต่อ อันน่ะ ออกตนญาติโยมหรือว่าพุทธศาสนิกชนที่มา มันมนสการกราบไหว้บูชาเพิ่น เนาะ สมัยก่อนข้าพเจ้าก็จื้อได้หลายปีแม่นว่า อันเฮา อัน มีปัจจัยหันเพิ่นเอาแต่ใบ20 บาท ออกตนญาติโยมจะถือใบร้อยใบพัน หรือว่าใบหยังเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นเอาแต่ใบ20 บาทเท่านั้น เพราะเพิ่นก็สงสารออกตนญาติโยมเนาะ ที่อันส่วนหลายก็แม่น อัน ชาวไร่ชาวนาชาวหัวชาวสวนเนาะก็แม่นว่า อันเพิ่นก็ เอาแต่20 บาทเท่านั้นนี่แหละครับเจ้าก็ซี เนาะ ไหว้ปัจจัยทำบุญ ใบโพเงินโพทอง เนาะ หลวงพ่อคูณนี่แหละ เพิ่นเอาแต่ใบนี่ละใบสีเขียวๆ20 บาทนี่ละ เนาะสาธุสาธุสาธุเด้อท่านผู้ชมเด้อ สาธุอนุโมทามิ อันนี้แม่นใบ โหหูใสเนาะ เฮาก็ มาฮับเอาก็ได้เนาะฮับเอาแล้วเฮาไปเขียนติดเนาะ ไปเขียนติดต่างๆอันนี้ข้าพเจ้าก็ สิบ่ได้เนาะบ่ เนาะ นี่ อันก็ระฆังก็ใบละ20 บาทเนาะ อันนี้แม่นใบ20 บาทเป็นใบที่ว่า หลวงพ่อคูณเพิ่น เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเพิ่นเอาแต่ใบ20 บาทเพิ่นจะบ่เอาใบ ใหญ่กว่านั้นเนาะ นี่ เอาข้าพเจ้าก็ซีออกไปเนาะมันมีหลายบ่อน ฉะนั้นจะบ่สามารถที่จะ อัน เห็นได้หลายท่านเฮาบ่ไปหลายๆบ่อนเพราะว่า บ่อนที่ว่า มนสการ กราบไหว้บูชานี่แม่นมีหลวงหลายเนาะสถานที่ อันนี้เพียงแต่เป็นส่วนหนึ่งซื่อๆของ เนาะของ อันพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณเท่านั้นเนาะยังมีหลายๆสถานที่เป็นที่ มัน เลื่อมใสหรือว่าเป็นที่มีมนต์ขลัง ก็คือ อัน ทาน พุทธศาสนิกชนพากัน มาแล้วก็แม่นว่า เนาะมีความศรัทธา เนาะเลื่อมใส ต่อ เนาะ พระศาสนาพุทธก็คือตัวแทนของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็แม่นหลวงพ่อคูณนี่แหละเป็นตัวแทนอันหนึ่งของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ อันนี้ข้าพเจ้าก็สิได้ขอ ออกไปเนาะ ท่านผู้ชมก็ นั่นเบิ่งไปนำกันเนาะ คลิปนี้มันจะยาวไปเพราะว่า บ่อนที่จะไปนมัสการนี่มันหลายเนาะ มันต้องยาวสมควรเนาะคลิปนี้นะ นี่อันนี้แม่นประตูโขงเข้าวัดเนาะ นี่ ซุ้ม เงิน นี่ อันนี้เริ่มเข้ามาแบบนี้ เนาะ เอาขอยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะ